ยินดีต้อนรับสู่ RoV
長らくお待たせいたしました。長らくお待たせいたしました。
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
เอาไปกิน
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาชีวิตเป็นเดิมพัน
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ หลีกทางไปซะ
Dragon and Slayer have appeared.
ยา
Slayer has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
นักรบทั้งหลายจงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
Dragon has been defeated.
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า หลีกทางไปซะ
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
โหดเกิน
หลุดพ้นจากพันธนาการ
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน เอานี่ไปกิน
กวาดล้างความชั่วร้าย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have been defeated. An enemy has
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง ความชั่ว ร้ายจะต้องปราชัย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ หลีกทางไปซะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
Shut down! You have defeated an enemy!
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
An enemy has been defeated!
สุดยอด
An enemy has been defeated. Double kill!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง เอานี่ไปกิน
Ultimate!
Slayer has been defeated.
ดีมาก
นักรบทั้งหลายจงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้าในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กันความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
Ultimate.
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Double kill.
สวย
An ally has been defeated.
นักรบทั้งหลายจง มุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
Your tower has been destroyed.
Dragon and Slayer have evolved.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ในนามแห่งเอานี่ไป
Bloodbath.
หอกแห่งโชคชะตา
<laughs> วินาทีประวัติศาสตร์
Double kill.
แห่งโชคชะตาหอกแห่งโชคชะตา
หลีกทางไปซะ
หลุดพ้นจากพันธนาการ
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติความชั่วร้ายจะต้องปราชัยข้าจะไม่ทำให้ตัวเองต้อง
Legendary!
หอกแห่งโชคชะตา
เสียชื่อ
Slayer has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
An ally has been defeated.
หลุดพ้นจากพันธนาการเส้นด้ายแห่งโชคชะตา หอกแห่งโชคชะตา
ความเข้มแข็งและศรัทธา
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน เอานี่ไปกิน
Legendary!
<laughs> วินาทีประวัติศาสตร์
Your team has destroyed a tower.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
หอกแห่งโชคชะตา
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
Onslaught. Shut down.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวินความชั่วร้ายจะต้องปราข้าจะไม่ทำให้ตัวเองต้องเสีย
Legendary! Executed.
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
An ally has been defeated.
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
นาการหอกแห่งโชคชะตา เอาชีวิตเป็นเดิมพัน
เอานี่ ไปกิน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill!
ยา
Nice assist.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่างหลีกทางไปซะ
Ultimate!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Your team has destroyed a tower.
สุด ยอด
ความเข้มแข็งและศรัทธา
อย่าพลาดโอกาส
เป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ทั้งหลายจงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
An enemy has been defeated.
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้าความชั่ว ร้ายจะต้องปราชัย
You have defeated an enemy.
หลีกทางไปซะ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
หอกแห่งโชคหมุนทวนเวลา
Victory!